สวัสดีตอนเช้านะคะ อยู่กับช่องน้องตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ <laughs> เช้าวันนี้นะคะน้องตุ๊กตาตื่นตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ ส่วนเรื่องของวันนี้นะคะที่จะมาพูดถึงนะคะ น้องตุ๊กตาก็จะมาพูดถึง น้องตุ๊กตาจะบอกว่าน้องตุ๊กตา ไม่ได้กลับลาวแล้วนะคะ ก็ทุกคนจะได้ยินเสียงนกเสียงการร้องแบบแปลงผมหน้าม้ากันอะจิ้ว <laughs> คือวันนี้จะมาบอกว่าน้องตุ๊กตาไม่ได้กลับลาวแล้วนะคะ ได้ดูบรรยากาศด้วย อันนั้นเป็นขยะเขายังไม่เก็บขยะเลย สาเหตุที่ไม่ได้กลับลาวนะคะ เพราะว่า น้องตุ๊กตาไม่สะดวกค่ะ ก็คือแบบมันไม่ทันแล้วมันก็ติดธุระที่อยู่ทางฝั่งไทยด้วย น้องตุ๊กตาก็เลยไม่ได้กลับลาวนะคะ ก็ น่าจะแบบ กลับลาวอีกทีก็น่าจะเป็นช่วงที่แบบสอบเสร็จโน่นแล้วค่ะ เพราะว่าคืออันนี้เป็นการกลับลาวของโครงการที่ไปภาคใต้ของเราอะค่ะ ที่ไปภาคใต้ของเราคือไปจำปาสักอะไรเงี้ยค่ะปากเซอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยค่ะหนูคือ ไม่ทันจริงๆ ไม่ทันได้ไปด้วย แล้วก็แบบ รู้สึก เสียดายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องตุ๊กตาเองก็อยากแบบไปถ่ายว่า เฮ้ยสาวลาวแบบทางภาคใต้น้องเตงก็อยากไปถ่ายดูว่ามันจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะมันมีการแสดงมีการโชว์นั่นนู่นนี่ด้วย แล้วน้องตุ๊กตาไม่ได้ไปแล้วนะคะ เห็นหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารออยากให้น้องตุ๊กตาถ่ายคลิป แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ไปแฮม ขอโทษด้วยค่ะ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสพี่ปูก็บอกนะคะ ว่าถ้ามีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแบบ ไปเที่ยวได้คือแบบไปเที่ยวบ้านพี่ปูได้ เพราะว่าพี่ปูอยู่ทางภาคใต้ใช่ไหมคะ แล้วหนูอะแบบมันติดเรียนด้วยแล้วแบบน้องเตงก็แบบไม่อยากขาดเพราะว่ามันใกล้สอบมากๆเลยน้องตุ๊กตาก็เลยแบบอยากโฟกัสเรื่องเรียนอะไรก่อนเพราะว่ามันใกล้สอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปก็เลยตัดสินใจแบบไม่ได้ไป แล้วไอ้ตรงที่สแตมป์พาสปอร์ตหนูเอ้ยวีซ่าหนูอะก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยหนูก็เลยแบบเก็บเอาไว้กลับบ้านดีกว่า คือการสแตมป์หนูก็คิดว่าเก็บเอาไว้กลับลาวกลับบ้านอีกรอบอีกทีดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ <sighs> ไม่ได้กลับแต่งั้นไม่ได้กลับแล้วนะคะ ไม่ได้กลับลาวแล้ว แต่อยากกลับมากเลย แต่อยากไปเห็นภาคใต้ อยากไปเห็นว่า <coughs> ที่นู่นเป็นยังไงอ่ะหัวเจ็บคอ โอ้เจ็บคอจริงนะคะ อันนี้พูดจริงๆไม่ได้โกหกเลย วันนี้เจ็บคอเพราะว่าอากาศมันเย็นๆมันแปรปรวนมากๆเลยก็เลยแบบเจ็บคอค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ฝนตกเมื่อวานไปลงเกลือ ฝนตกหนักมากๆเลยค่ะ ตกตั้งแต่ตอน6 โมงจนถึง4 ทุ่มอะค่ะฝนถึงหยุดตกตกถึงตั้งแต่6 โมงจนถึง4 โมงครึ่ง เอ้ย 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้พี่ปูยังไม่ตื่นเลย แต่ว่าน้องตุ๊กตาตื่นละเรียบร้อยนะคะ ก็เลยแบบตื่นมาทำธุระนั่นนู่นนี่ตาม ภาษาบ้าๆบอๆของหนู ติงตองตองติงของหนูนั่นแหละค่ะ หนูเป็นคนติงตองนะคะ จริงๆแล้วหนูก็วางแผนไว้อยู่นะคะ ว่าถ้าหนูกลับลาวไปหนูก็อยากแบบ อยากไปภาคใต้ใช่ไหมคะแบบที่ว่าไปโครงการหนูคิดว่าถ้าหนูไปหนูก็อยากแบบไปถ่ายคลิป บรรยากาศที่นู่นว่าเป็นยังไงเอ่ยอะไรยังไงเอ่ยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอไม่ได้กลับก็เลยต้อง เปลี่ยนจุดโฟกัสเลยค่ะ ก็เปลี่ยนว่าถ้ากลับลาวรอบนี้ก็คือกลับไปหาแม่กลับบ้านเงี้ยค่ะ ก็เลยน่าจะไปถ่ายบรรยากาศที่บ้านให้ทุกคนดูแทน แต่ว่ารอบนี้บอกเลยนะคะ ว่ากลับลาวไปรอบนี้ทุกคนแบบต้องแบบอึ้งแน่ๆรู้ไหมคะจะอึ้งเกี่ยวกับอะไร คือถ้าหนูกลับบ้านไปรอบนี้นะคะ สิ่งที่แบบหนูจะทำให้ทุกคนเห็นก็คือ หนูจะพาทุกคนไปใส่ชุดมงแล้วหนูจะพาทุกคนไปรู้จักกับสาวมงนะคะ เพราะน้องตุ๊กตาอยากที่จะแบบไปใส่ชุดมงแบบไปถ่ายรูปสวยๆนะคะ ทุกคนกับเพื่อนๆนะคะ แต่ต้องนัดเพื่อนอีกทีเพราะว่าเพื่อนนะเขามีชุดมงแล้วหนูก็มีเพื่อนเป็นคนมงเยอะมากๆแล้วหนูเองก็อยากแบบไปใส่ชุด ชนเผ่ากะมู นะคะเป็นชุดของชนเผ่ากะมูอันนั้นเป็นชุดชนเผ่ากะมูเพราะทุกคนจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างชนเผ่าม้งกับชนเผ่ากะมูเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวน้องติงจะไปถ่ายให้ทุกคนดูว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะคะนี่ก็วางแผนคร่าวๆไว้อยู่แล้วก็น้องตุ๊กตาก็จะพาทุกคนไปจับปลาไปรีวิวหมู่บ้านนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ครั้งนี้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะถามมาได้เลย เดี๋ยวน้องตุ๊กตาจะทำเขียนในโน้ตไว้แล้วก็กลับลาวไปเดี๋ยวจะไปถามให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนลองคอมเมนต์มาก็ได้ค่ะว่าทุกคนอยากที่จะแบบให้น้องตุ๊กตาถ่ายอะไรนะคะ เกี่ยวกับการกลับลาวรอบนี้ ทุกคนอยากจะเห็นอะไรในบ้านน้องตุ๊กตาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็อยากรู้อะไรบ้างทุกคนก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ เดี๋ยวน้องตุ๊กตาไปอ่านน้องตุ๊กตาจดในโน้ตไว้แล้วน้องตุ๊กตาก็จะเอามาตอบนะคะ ใช่วันนี้อากาศเย็นมากๆเดี๋ยวเอาผ้าออกมาตากก่อนเมื่อคืนนะแอบซักผ้าเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเสื้อนักศึกษาเสื้อนักเรียนใส่นะคะ ใส่ไปเรียนน้องตาก็เลยซักไว้เดี๋ยวเอามาตากก่อน แล้วก็ให้ดูตะวันวันนี้ ตะเวนเบาะภาษาไทยภาษาลาวเอิ้นตะเวน ไทยเรียกตะวัน ดวงตะวันที่ลาลับไปคนไฟดวงนี้ชีวิตหายไป อ่ะลองถูกไปเนี่ย ถูกไม่ถูกอีกเรื่องลองไปก่อน นะคะไปเดี๋ยวน้องตา ขึ้นข้างบนกัน หน้าน้องตุ๊กตาเหมือน <laughs> คนเพิ่งตื่น จริงๆแล้วเพิ่งตื่นจริงๆค่ะจริงๆแล้วเพิ่งตื่นมากๆเลย เห็นบรรยากาศเลยคิดถึงบ้านมากเลย แล้วเมื่อคืนกบเขียดร้องดังมาก เมื่อคืนที่แรกคิดว่าถ้ามีไฟสายหรือว่ามีโคมนะน้องตุ๊กตาคือสิลงไปการเขียดจับกบแล้วทุกคนฮู้บอพอกบเขียดมันฮ้องสนั่นเลยทุกคนแล้วแบบฝนตกแล้วหน้าหอมันมีน้ำแอ่งนะบอตอนนี้เพื่อนกำลังหาวิธีระบายออกมันอยู่ แล้ว กบมันฮ้อง กบเขียดมันฮ้องดังขนาดเลย แล้วเขาคิดในใจว่าโอ้ยแต่เป็นบ้านเฮานี่นะถ้าเป็นบ้านหนูนะคะเขาบอกเลยฝนตกอย่างเงี้ยหนูไปจับกบแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้ที่ไทยเขาไม่เห็นใครจับเลย ไม่เห็นใครลงไปจับเลย แล้วหนูก็รู้สึกระแวงมาก ถ้าหนูลงไปจับอะ หนูจะโดนคนอื่นยิงไหมเนี่ย จะโดนปืนยิงปะนี่ หนูก็คิดไงคะ คือประเทศไทยมัน หนูยังไม่เคยลองทำ แล้วอีกอย่างแบบเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาคนอื่นด้วย เขาอาจจะหวง เขาอาจจะอะไรก็ได้เงี้ยค่ะ หนูก็แอบกลัวเหมือนกัน ถ้าหนูไปเงี้ยแบบอาจจะโดนปั้งเลย <laughs> จริง หนูอยากจับกบ ไม่รู้ว่ากบที่นี่กินได้บ่ กบเขียดที่นี่กินได้ไหมคะ ที่พี่เคยก้านกบเขียดอยู่กรุงเทพบ่นี่ ถ้ามาก้านอยู่อยุธยา ปทุม กรุงเทพนะคะ หนูเชื่อว่าอาจจะได้โดนยิงก็ได้ เพราะอีหยังฮู้บ่ บ่เห็นคนเขาเจ้าก้านเลย ถ้าเป็นบ้านน้องตุ๊กตานี่ โอ้ย ไปหาจับหอย โอ้ย เมื่อคืนนี้ฝันเห็นหอยเด้ เมื่อคืนนี้ฝันเห็นหอย ฝันว่าไปเก็บหอยหาปลา เออ เมื่อคืนนี้ฝันไปหาปลา ฝันว่าไปเก็บหอย ตลกแฮง ต้องให้อีแม่ไปแทงหวยแหละ <laughs> เล่าความฝันให้อีแม่ฟัง ให้อีแม่ไปแทงหวยว่าอีแม่สิซื้อเลขหยัง <laughs> เลยเบิ่งก่อนว่าให้แม่ไปซื้อเลขหยัง ฝันว่าจับหอยจับปลา อาจสิออกเลขปลาน้อยก็ได้ โอ้ย อยู่ลาวมีออกเลขปลาน้อยปลาใหญ่เด้ เลขกบก็มี อยู่ลาวนี่เลขแปลกอะเด้ทุกคน เวลาที่คนลาวซื้อหวยซื้อเลข เขาเจ้าสิซื้อเป็นโต บ่ได้คืออยู่ไทยใด อยู่ไทยนี่เขาเจ้าจะซื้อเป็นแบบ เป็นเลขเป็นอีหยังบ่ฮู้ อยู่ลาวเขาเจ้าซื้อเป็นโต อาทิตย์หนึ่งออกสามเทื่อพุ้น แต่ว่าเลขอยู่เวียดนาม อยู่ลาวอะนะ เขาเจ้าเอิ้นเลขเวียดแม่นบ่ อันนั้นแฮ่งออกทุกมื้อ มื้อหนึ่งออกเทื่อสองเทื่อสามเทื่อพุ้น แต่อยู่ไทยอะ เดือนหนึ่งออกแต่สองเทื่อ อยู่ลาวอาทิตย์หนึ่งออกสามเทื่อ แต่ว่าเลขเวียดนามอยู่ลาวเขาเจ้าก็ขาย เลขไทยอยู่ลาวเขาเจ้าก็ขาย แสดงว่าเลขไทย เลขลาว เลขเวียดนามนี่อยู่ลาวเขาเจ้าก็ซื้อเบิดเลยนะทุกคน เห็นบ่ เขาเจ้าถูกหวยหลายๆ เดี๋ยวนี้อยู่ลาวน่ะ รู้สึกว่าเขาจะโชคดีแฮง หมานแฮง โอเคทุกคน มื้อนี้มาบอกแค่นี้แหละว่า น้องตุ๊กตาบ่ได้กลับลาวแล้วเด้อ หมายถึงบ่ได้กลับลาวไอ้ช่วงที่แบบไปนำคณะซื่อๆ แต่ถ้ากลับลาวอีกทีกันนะ หลังจากที่สอบแล้ว เสียดาย อยากกลับไปถ่ายสาวลาวให้ทุกคนเบิ่ง โอเคทุกคน เดี๋ยวเตียงขอตัวไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย กล้องมัวๆ เพราะว่าบ่ได้เช็ดกล้อง หนูยังไม่ได้เช็ดกล้อง กล้องเลยมัวๆ